มาครับ มาลุยกันต่อเลยนะครับกับการลุ้น SSR Dragon Ball ใน EP ต่อไป ว่าผมจะได้ SSR บ้างหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ได้เซนเซย่าไปแล้วนะครับลุย ลุ้นกันทีละซองเหมือนเดิมครับ SSR เซนเซย่าแตกไปแล้วนะครับ มาลุ้นกับ Dragon Ball บ้างนะครับ ว่าจะมีดวงบ้างหรือเปล่านะครับ ฝืดๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ ฝืดอีกไหม ฝืดครับ ไม่มีแน่นอนครับ ยังไม่มี มากันต่อเลยกับ ซองที่ 4 ครับ 3 ครับ ยังไม่มานะครับ เพราะว่า ฝืดมากเลย ซองที่ 4 ครับ Dragon Ball นะครับ ผม ได้ไปแค่ part ที่เป็น เหรียญนะครับ ยังนะครับ มาต่อกันกับ ซองที่ 5 ครับ เมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์ร่วงนะครับ หน้าจอแตก ไม่รู้ว่า SSR จะแตกด้วยหรือเปล่านะครับ กลางจอเลยครับ ธรรมดาอยู่ครับซองที่ 6 ครับ เพิ่งเห็นครับหน้าจอแตกเลย ขอให้ SSR มาด้วยแล้วกันนะครับ จะเป็นคำทำนายไหมนะ ลองดู ยังครับ ซองที่ 7 ครับ จะมาไหม ยังไม่ลื่นนะครับ มากันสุดท้ายเลยนะครับ ยังนะครับ มีถั่ววิเศษด้วย ต้องมาได้แล้วครับ ต้องมาได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าห่อสุดท้ายแล้ว ลื่นครับ ลื่นใช้ได้ แต่ว่า จะเป็นใบไหนครับ โอ้โห เป็นใบ Double R นะครับ ยังเป็น Double R อยู่เป็นใบไหนครับ 1 2 และ 3 ครับ GG นะครับ ว้าว 009 ครับ 009 GG ครับ แตกเป็นใบ GG นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ รู้สึกว่าผมจะได้ใบนี้หลายใบละ ทั้งลุ้นเองทั้งฝากลุ้นนะครับ โอเค ไปติดตาม EP ต่อไปนะครับว่า
ในใจ
ลังนี้ 1 ลัง 8 แพ็ค ไม่ใช่สิ 8 แพ็ค ผมจะได้ใบทองใบไหน SSR จะแตกหรือเปล่า ฝากลุ้นฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อกันไม่เคยจาง การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง